โอเค กดเริ่มเก็บเลยแบบไม่รอ มาแบบรีบๆ เป็นงาน นี่มาแต่ว่าโอ้ยโอ้ย โอเค โครงไก่ด้วยนะประเด็นนะ ครับมาเลเซอร์เลเซอร์ข้างหน้าครับ เลเซอร์ข้างหน้าครับ เดี๋ยวเรารอ อ่า มา ไปทางไหนดี ไปทางนี้ไปทางนี้ ปึ๊บ เอ้ย เฮ้ย มีคนร่วงมีคนร่วง พี่มาแต่มา เฮ้ยเอา โอเคโอเคเอ้ย ปึ๊บ อ่ามา ปึ๊บเอารอด้วยเพื่อนรอด้วย มาด่านนี้ เอ้าไม่ใช่โดนหลอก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  เข้ามาทางนี้กันโดนหลอกเฉยเลย โอเค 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 เออ ยังชิวยังชิว นะ โอ้ยมาจะมานะ อือหือ ด่านต่อไป เฮ้ยเฮ้ย นี่หลบหลบไอ้นี่เหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลบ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 อ๋อให้หลบอันนี้จบจบจบ โอ้โคตร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะอะไรอะ ห้ามตกใช่ไหมมันจะชนเราออกใช่ไหมอ๋อโอเคมันจะชนเราออก เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยห้ามโดนไฟด้วยห้ามโดนไฟด้วยเฮ้ยเฮ้ย โหอันนี้นี่ยากอยู่นะนี่ยากอยู่นะ เฮ้ยอย่าอย่าชนอย่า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  เฮ้ยผ่านเฉย คนลุ้นอะ มาห้ามตกด่านต่อไป เชฟอันนี้ก็น่าจะง่ายอยู่นะผมว่า ง่ายละ ง่ายละดูออกดูออกง่ายละง่ายละ ไอ้ทางนี้ทางนี้ ชึบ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 เฮ้ยชึบชนไปเลยอันนี้ชนไปเลย อุ้ยอุ้ยก็ชิว เฮ้ยชนไป ชนชนชน โอ้ยชิปชิปละชิปละได้ชิปละได้ชิปละ ไม่นะไม่นะ <laughs> ไปเย่ โอ้โหเรียบร้อยเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรสนามบอลลองคืออะไร อ๋อเดิมพันเหรอผมเดิมพันเอ้า ระดับเราแล้วไปเดิมพัน ก็ที่สองหรือที่แพ้ก็ได้10เพชรก็ได้ของรางวัลขึ้นไป ไป32คน เราจะได้1 ใน 10ไหม มันค่อนข้างยากนะ ทัวร์นาเมนต์ ด่านที่เราได้ในทัวร์นาเมนต์ด่านแรก ด่านอะไรวะ โอ้โห ชิบละ ชิบละ อันนี้เขาเล่นไงกันนะ ไปแล้วผมตก แล้วผมไปไม่ได้อะตรงเนี้ยเอ้าติดอย่าบอกนะ ตกแต่รอบแรกเลยไม่เอานะ โอ้โหเรียบร้อยติดยาวเลยอ่ะสวยละ ต้องพลิกเกมต้องพลิกเกม ว้า เฮ้ย โอ้ร่วง เฮ้ยร่วงโอ้โหสวย ตรงนี้มา ไม่น่าทันหรอกว่าเรือโซน แต่ว่าตอนนี้คนพลาดกันเยอะอยู่นะ เอา เอาเอาร่วงร่วงเฮ้ย9 คนแล้ว10 คนแล้วอ่ะน่าจะไม่ทันละผมติดตรงนั้นอ่ะเรียบร้อยผมว่าแล้ว <laughs> ได้มาต่อทุน <laughs> โอเค ของ่ายหน่อยเถอะ มาเมื่อกี้ก็ด่านยากเลยนะด่านเดิมอีกแล้ว เป็นยินด่านนี้มาก มา เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน ไปไปเลย เอ้ยมามาสิ ไอ้รอบนี้ผมมารอบนี้ บอกเลย นี่ลงไป คุกโคลนก่อนเลยอันดับแรก เดี๋ยวเรารอก่อนเรารอก่อนเรารอก่อน มา มา อะไรที่มันง่ายๆเราไม่ชอบเราชอบอะไรที่มันยากๆโอ้ย โอ้ย <laughs> นี่ไงเราไม่ไปสักทีเรา เออเออส่งไป เอาแล้วมาผลักกระตกเนี่ยเอาเรียบร้อย ออกไปทางนี้ดีกว่าไปทางนี้ดีกว่า ไปครับ ยังทันอยู่นะ ยังทันอยู่รอบนี้มาแล้ว แสงสว่างบอกเลย <laughs> เราได้โอกาสแก้มือ ที่หนึ่งต้องมาแล้วจังหวะนี้ มัน ด่านอื่นคืออะไรอ่ะมันล็อกอ่ะหรือว่าไง บ้าหรือเปล่า เล่นแต่ด่านเดิม มันจะเอาอะไรไปสนุกครับ เฮ้ยอย่ามาผมจะไปทางนู้นผมจะไปทางนู้นผมจะไปทางนู้นนี่ไง โอ้ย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  เออเอา สไลด์สไลด์มา ปิน โอ้เดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ไม่เฮ้ยอ๋อมันเกิดตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทั้งนั้นได้อยู่ จะรีบไปไหน จะรีบไปไหน 5 คนแล้วครับผมเหลืออีก2 คนสุดท้ายครับผมถึงจะผ่านทัวร์นาเมนต์นี้ไปได้ ไอ เออ ก็มาก็มาสิ เลยว่าเราไม่ยอมแพ้แน่นอน รอบนี้ที่หนึ่งต้องมา น่ะมันล็อกด่าน มันล็อก <laughs> เรียบร้อย จะได้เพชรขึ้นมา10เพชร ช่างมันแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นธรรมดาดีกว่าเนาะ มันจะได้เล่นด่านอื่นด้วยนี่เล่นแต่ด่านเดิมอะ ไป เข้ามาทางนี้กัน เราก็ตามเข้าไป ตามเข้าไปไปเป็นกระจุก โอเค ระวังร่วงแค่นั้นครับนี่ไง โอเค เออสมไม่น่าไอ้ชิบหายแล้ว วิ่ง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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ข้างหน้าเยอะมาก ไป คนที่14ไปชิวอยู่ มาห้ามตกแต่เราอยากตก ชึบ ชึบ ชึบซิกแซกแซกปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 โยนมาปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ ซิกแซกซิกแซกเอ้ยซิกแซกซิกแซก แซกคนละเกมซ้อนเกม เฮ้ยมีคนช่วยมีคนช่วย เฮ้ยช่วยแล้วอันนี้ช่วยแล้วอันนี้ไม่ใช่ชวนช่วยแล้วอันนี้โคตรสวยแล้วเฮ้ยโอ้ยยังรอดมาได้ เฮ้ยผ่านเข้ารอบบ้า เออ มา เอ้า มันมีคนผ่านหนึ่งคนนะจบละผมว่ามีคนไปก่อนแล้วเมื่อกี้ แต่ที่เห็นนะ เฮ้ย <laughs> เรียบร้อย อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มาทางนี้เพื่อนมาทางนี้อย่าเพิ่งกระโดดมาทางนี้สิ อ๋อเราไปไงอะทีเนี้ยเอา แป๊บนึงขออนุญาตแป๊บนึง อ่ะแพ้แล้วเนี่ย โอเค มาเกมสุดท้ายแล้วเพราะผมก็ติดธุระนะครับเพราะว่าต้องไปต่อ และ ก็จะหยุดแค่นี้ก่อน เกมสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวค่อยมาใหม่ ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันใหม่ แต่ว่าตอนนี้ที่หนึ่งเลยได้ไหมตาเนี่ย โอ้ยหัวโยกหัวโยก อ่ะ ตอนนี้ก็ต้องที่หนึ่งนะครับ โดดไป โอเค 今でもないわでしょ โอเค สุดท้ายผ่านแล้วเรา เชียร์ คนสุดท้าย ต้องผ่านไปให้ถึง ให้ได้มงกุฎ แต่จะได้ไหมอันนี้ก็อีกเรื่อง ห้ามตก อ๋อ อย่างนี้เลยเลย เฮ้ย เฮ้ยระเบิดมาเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เล่นกันอย่างนี้เลยเฮ้ยระเบิดตัวนี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย อย่ามาผลักอย่ามาผลักขอร้องขอร้อง อือหือ โอ้ยเดี๋ยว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 ระเบิดจริงจะนะ <laughs> โอเคผ่านครับเหลือรอบสุดท้าย อ๋อสระว่ายน้ำ สระแห่งความมหัศจรรย์ ไปครับหนึ่งคนเท่านั้นที่จะผ่านเข้ารอบนี้ได้ครับ หนึ่งคนสุดท้ายครับผม เราจะเป็นที่หนึ่งหรือว่าที่สอง โอ้ ร่วงไหมครับหน้าทิ่มดินไหมครับ ฮึบ ฮึบ ฮึบมา วางดิฟ วางดิฟหน่อย เอ้ยมา มา โอ้ยชน โอ้เรียบร้อยนะมีคนเข้าอ่ะเอาจบแล้ว โอเคครับผมก็เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่ามีภารกิจที่ต้องไปทำต่อเนาะ เดี๋ยวมาเล่นใหม่ไม่รู้ว่าจะมาเล่นเกมอะไรนะครับ ติดตามดู โอเค บ๊ายบาย